เมื่อเราได้ค่ามุมที่ 15 องศาแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มโฮที่ F2 ค่ะ เพื่อล็อกค่ามุมองสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการยิงระยะและเปิดฉากหามุมค่ะ และกล้องตัวที่เราจะนำมาสาธิตนะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 152M ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลม และลูกน้ำฟองยาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะสาธิตการยิงระยะก่อนนะคะ ซึ่งการเข้าใช้งานปุ่มการยิงระยะนะคะ สามารถเข้าไปที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มวัดระยะค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมไปในจุดที่เราต้องการยิงระยะนะคะ เมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้กดแมทที่ F1 ค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ค่าระยะแล้วให้เรากด stop ที่ F1 ค่ะ และตัวกล้องก็จะแสดงค่าขึ้นมาดังนี้นะคะ โดยค่า V นะคะจะเป็นค่าองศาในแนวดิ่งค่ะ HR นะคะจะเป็นองศาในแนวราบค่ะ SD นะคะจะเป็นค่า slope ค่ะ ซึ่งเราจะได้ 2 เมตร 88 เซนกับอีก 5 มิลนะคะ และเราสามารถเลือกดูค่าอื่นๆได้อีกนะคะ โดยไปที่ปุ่มวัดระยะอีก1ครั้งค่ะ และตัวกล้องก็จะแสดงค่าขึ้นมาค่ะ โดยค่าที่เพิ่มมานะคะจะเป็นค่า HD ค่ะ ซึ่งจะเป็นค่าระยะในแนวราบค่ะ เราจะได้ 2 เมตร 88 เซนกับอีก 2 มิลค่ะ และอีกค่านะคะจะเป็นค่า VD ค่ะ ซึ่งเป็นค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเปิดฉากหามุมโดยกดไปที่ปุ่ม ESC เพื่อออกจากหน้านี้ค่ะ และเรามาทำการเปิดฉากหามุมกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราหมุนตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการวัดมุมค่ะ หากอยู่ในจุดที่เราต้องการวัดมุมแล้วนะคะ ให้เราทำการกดที่ศูนย์เซตที่ F1 ค่ะ และกด Yes ที่ F3 ค่ะ ก็จะเป็นการเซตค่า HR หรือค่าองศาในแนวราบให้เป็น0ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำการเปิดฉากหามุมกันค่ะ และให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องไปยังองศาที่เราต้องการทราบนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำการเปิดฉากหามุมที่ 15 องศาค่ะ ให้เราทำการหมุนไปยังองศาที่ใกล้เคียงก่อนนะคะ และให้ใช้ปรับละเอียดช่วยค่ะ เมื่อเราได้ค่ามุมที่ 15 องศาแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มโฮที่ F2 ค่ะ เพื่อล็อกค่ามุมองศาค่ะ จากนั้นนะคะกด Yes ที่ F3 ค่ะ ก็จะเป็นการล็อกค่ามุมองศาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือกล้องตัวอื่นๆ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ